ผีกาก้า ตำนานที่หลอกหลอนแมนยูจนมาถึงทุกวันนี้ มีนามว่าริคาร์โด้กาก้า ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับช่อง NPG SPORT CHANNEL กันด้วยนะครับ สำหรับริคาร์โด้กาก้า เขาเป็นเด็กชายชาวบราซิล ที่แตกต่างจากนักฟุตบอลทั่วไป เพราะกาก้าเกิดมาในฐานะครอบครัวที่มีรายได้ในระดับปานกลาง โดยริคาร์โด้กาก้าเกือบจะไม่ได้เล่นฟุตบอลครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่ง กาก้ากำลังเล่นน้ำอยู่ที่บ้านของตัวเอง แต่เขาก็เกิดอุบัติเหตุที่ขอบสระว่ายน้ำที่บ้านของตัวเองทำให้กาก้าต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน และในการผ่าตัดครั้งนั้น คุณหมอบอกว่ากาก้าเกือบเป็นอัมพาตที่ไม่สามารถเดินได้ แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ก็มีจริง เมื่อครอบครัวของกาก้าได้รับข่าวดีว่ากาก้าปลอดภัยแล้ว ไม่ได้บาดเจ็บมากทำให้ตั้งแต่วันนั้น กาก้าก็เชื่อในเรื่องของพระเจ้าที่ช่วยชีวิตของเขาในวันนั้น กาก้าเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่วัยเด็ก เขาก็มีพรสวรรค์อย่างมาก จนกระทั่งได้ไปอยู่ในอะคาเดมี่ของเซาเปาโล และมีชื่อติดทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลก 2002 ที่มีเจ้าภาพร่วมคือเกาหลีและญี่ปุ่น ในครั้งนั้นทีมชาติบราซิลสามารถคว้าแชมป์มาประดับดาวที่หน้าอกเป็นสมัยที่ 5 และกาก้าก็คว้าแชมป์โลกภายในอายุแค่ 20 ปี จากนั้นมาแค่ 2 ปี กาก้าก็ได้เดินหน้าเข้าสู่เวทียุโรป และสโมสรที่คว้าตัวเขามาครองก็คือ AC มิลาน ซึ่งณตอนนั้น AC มิลานเพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะยูเวนตุสมาได้ วันแรกที่ริคาร์โดกาก้าลงซ้อมกับทีม คาร์โลอันเชลอตติก็แซวเขาว่า ไอ้หนูได้บอกแม่หรือยังว่าแอบมาวิ่งเล่นที่สนามบอล แต่ก็กาก้าก็ทำได้แค่ยิ้มด้วยบุคลิกและหน้าตาอันอ่อนโยนของเขาทำให้กาก้าดูแล้วเปรียบเหมือนเด็กมหาลัยที่หน้าตาดีคนหนึ่ง ในการซ้อมครั้งนั้นเขาได้โชว์ให้เห็นว่าเขามีดีแค่ไหน กาก้าเลี้ยงหลบกัตตูโซที่เขาโหดอย่างหนัก ต่อด้วยการเลี้ยงหลบเนสตาและกระชากบอลหนีมัลดินี่ไปได้ และยิงประตูเข้าไปในลูกยิงนั้นๆในเพื่อนๆในทีมรู้เลยว่าอนาคตของเขาต้องเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดแน่ๆ กาก้ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดในปี 2007 ในปีนั้น AC มิลานได้หลุดเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและต้องไปพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนัดแรกต้องออกไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเพิ่งเอาชนะโรม่ามาอย่างไม่ยากเย็น เป็นสกอร์รวม 8-3 นะครับผม แสดงถึงความว่าแมนยูมาเพื่อคว้าแชมป์แน่ๆครับ เกมเริ่มนะครับผมแมนยูออกนำเร็วจากคริสเตียโนโรนัลโดนาทีที่ 5 ดูเหมือนรูปเกมจะเข้าทางเจ้าบ้านแต่ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะมิลานมีกาก้านาที 22 นะครับ เขารับบอลจากเซดอฟและกระชากบอลหนีกองหลังจนมีพื้นที่ว่าง ก่อนจะยิงหนีมือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเข้าไป และนาทีที่ 37 นี่คือช็อตแห่งประวัติศาสตร์ เมื่อกาก้าเลี้ยงเดี่ยวก่อนยกบอลข้ามหัวหนีกองหลังอย่างกาเบรียลไฮเซ่และปาทริกเอฟล่าจนทั้งคู่วิ่งชนกันเอง ก่อนที่กาก้าจะมาดวลเดี่ยวกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาและยิงนิ่มๆเข้าไป ก่อนที่มิลานจะนำ 1-2 แต่สุดท้ายในเกมนั้น มิลานแพ้ไป 3-2 แต่นัดที่ 2 นะครับ มิลานก็กลับมาชนะได้ 3-0 สกอร์รวมเป็น 5-3 และกาก้าก็ยังยิงพาทีมขึ้นนำ 1-0 ก่อนอีกต่างหาก และทีมก็เข้ารอบไปเจอกับลิเวอร์พูลก่อนที่จะล้างแค้นเอาชนะไป 2-1 ในปีนั้น กาก้าก็ได้รางวัลบัลลงดอร์ด้วยนะครับ และเป็นคนสุดท้ายนะครับที่เอาชนะโรนัลโดและเมสซี่ก่อนที่จะเป็นลูก้าโมดริชนะครับที่ทำลายสถิติไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ